Hook Point นะครับ จุดจับใจมีอะไรในเล่มนี้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอ่านโปรยเขาก่อนสร้างตัวตนดึงความสนใจโดดเด่นเหนือใครในโลกที่มีเวลาเพียงแค่สามวินะครับ เราไปที่สารบัญกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าโดยรวมเนี่ยคุณจะเจอเรื่องของอะไรบ้างนะครับ อ่าอย่างเช่นคำนำบทนำชีวิตในโลกมีเวลาเพียงแค่สามวินะครับ จุดจับใจอาวุธลับนะครับ ที่คุณต้องมีนะครับ แล้วก็เรื่องของ Tesla นะครับ Case Study แล้วก็ หกหมื่น ล้านข้อความในแต่ละวันวิธีสู้เพื่อไม่ให้ เสียงของคุณถูกกลืนหายไป โอ้โหมันตัวเล็กเนาะ แล้วก็กลายร่างเป็นประธานาธิบดีและการกอบกู้โลกนะครับ ลับคมศิลปะในการเล่าเรื่องนะครับ วิธีเลี่ยงคุกนะครับ ใช่เหรอเนี่ย บทเรียนสำคัญเรื่องเอ่อความจริงใจ ความไว้วางใจ แล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ เรียนรู้ที่จะฟังนะครับ และฟังเพื่อที่จะเรียนรู้นะครับ แล้วก็อยากได้อะไรก็เอาไปได้ฟรีเลย วิธีเพิ่มลูกค้าให้แบรนด์ของคุณ จากนะครับ การจับใจสู่การขยายธุรกิจนะครับ เคล็ดลับในการทำเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ใน สี่สิบแปด เดือน ไม่เป็นสองรองใครในโลก วิธีเชิญ สกาเลต โจฮันสัน มากินปีกไก่แซบด้วยกัน โอ้โห จุดจับใจสิ้นสุดแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เป็นขาวดำนะ ก็คือมันอ่านรันยาวๆเลยทุกคน ประมาณนี้นะครับ ผมใส่ตะกร้าไว้แล้วนะครับ